Survival the Natural Disaster ทู นะครับพบกับผมไปแล้ว bew protogen ครับผม วันนี้มาเกม
บอกไปแล้ว
บอกบ้าอะไรเราบอกก็ผิด ไม่เหมือนเกมอื่นๆนะ เกมนี้มันมันมันแหวกแนวไปเลย <laughs> ป้า มีแรงด้วยนะครับตอนนี้ผมติดแดงอยู่เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเล่น เราจะต้องเลนส์ของก่อนเช่าของเช่าของ อ่ะ นี้ คะแนนนี้เป็นหมื่น แล้วก็ต้องติดอาวุธระยะไกลเกมฮาร์ดแล้วโน นี่แหละเล่น เล่นมาเล่นมา นีออนบัสเตอร์ <laughs> เอาซะผมเงียบเลย เห็นก็วิ่งเราก็ไม่รู้ดีนะมีเช่าเช่าสปริงมาสองอัน โอ้โหเหลืออยู่เหลืออยู่สี่คน Warning มีบอสด้วยนะครับ Survival the Natural Disaster ทู เนี่ยยังยังอีกยังอะไร อ๋อเหรียญเหรียญเหรียญ Mystery Disaster อะไรอ่ะ โอ้ยมันมีหลังคาด้วย ต้นไม้ต้นไม้ อะไรอ่ะ เฮ้ยระเบิดเว้ย บันไลแล้ว กูดบาย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย อือหือถ้าเราผมไม่ย้ายเมื่อกี้นี่ผมมีเจ็บปะเนี่ย รอดรอดทุกคน Point Award จะอยู่ในถ้ำนะ เอ โอ้ย Red Sheep Warrior Watch out enemy sperm อุ้ย อุ้ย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  ติดติดติดสปีด คนหันหน้ากับคนหันหลังนี่ ตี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 ได้ตีได้ตีได้ตีตี เฮ้ย ฆ่าได้ตัวหนึ่งฮะ เดี๋ยวมีบอสแต่บอสฮากว่านี้ หน้ามีไม่ทำอะไร โอ้ เอซี่ โรบ็อกเซีย ยังไงบอสมาตีบอส ตกใจ ยิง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  ตัว ยิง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  เห็นยังครับมันมีบอสจริงๆผมไม่ได้โกหก เดี๋ยวตอนนูบมานี่ฮากว่านี้ จริงๆมันมีตั้งแต่แรง E นะฮะ E เอ้ F E F E D ผมผมดีแล้ว เคยเคยแวะมา โอ้ อือหือ ติดร้อยติดร้อยทั้งนั้นเลย ไออยู่ตรงกลางนี่มีตาย หายไปเกือบครึ่ง <laughs> เฮ้ย ตกใจตกใจ เลยเอาซะผมตกใจเลย Next disaster thirty โอ้เช้าโบโอ้ my god โอ้ เอาตายเลย มันไม่ใช่เตอร์ติสธรรมดาสิ มันล่วงแล้วหล่นมันจะแม่ ตายเลย <laughs> ตายไปสาม มองไม่ทันนะ Setting Lumina Stay away from spam area เพิ่มแอร์ เริ่มเป็นตา โอ้ my god อ๋อ สเปอร์แมนคือจุดเกิดเรา ต่ำตายไปครึ่งทีม <laughs> และ ยัง ฉันยังไม่ตาย ไดแอนนูบอสแบทเทิล โอ้ my god ตัวใหญ่ๆ โอ้โห ลงมาสักเท่เชียว โอ้ มันมืดน่ะ โอ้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 โห ดูมันกระทืบ โอ้ โอ้ อันนี้นอนด้วยเว้ย โอ้โอ้ย วิ่งเดี๋ยวครับ เหยียดนิดเดียว เดี๋ยว โอ้ ต้อง S rank หลายๆคนนะ ตอนนั้นเคยจำได้ว่าฆ่าได้ เอ มืด มืด บอกเลยฮะ ไม่รู้จะมืดไปไหน <laughs> โอเวอร์ซิกโซเดอร์ แล้ว โอ้ย มันไม่ได้ให้สู้ ตายเลย เป็นหนึ่งเหตุผลไง ที่ถามผมว่า ว่าทำไม ถึงไม่สู้ล่ะ เนี่ยฮะ <laughs> มันตุ้มเดี๋ยวเราตายเลยนะ วันฮิตครับ ว้า ไม่น่าเลย คาตานะมาเท่มากผมบอกแล้ว ฝั่งนู้นปาระเบิดตั้มรู้สึกว่าจะเป็นเวทมนต์นะ อะไรมาอีกแล้ว เขาจะ เขาจะฟิตคอน โอ้ <laughs> อย่าเห็นแก่ความโลภนะ ตายเลย เฮ้ย มันเป็นเฟกคอเนี่ยอย่าเห็นแก่ความโลภตายอย่างเดียว ต่ำ ดูดิ ถามว่าเห็นตัวละครไหมเห็นแต่เงา เฮ้ยมืดจริงๆเลย ไม่น่าเลือกด่านนี้เลยเออ ของปลอมแล้วมึงไม่กล้าเก็บเลยทีเนี้ย Lumberjack สเปิร์มไม่เต็ม Watch out for that tree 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 ทีบ้าเลยวะเนี่ย โอ้ <laughs> Timber รู้เรื่องเลย <laughs> ใครเคยดู Pink Panther คุณจะได้ยินคำว่าคำนี้ Timber <laughs> อะไรมาอีกแล้ว Speed Coil นี่ไม่ได้โกงนะครับ มันไม่ได้เร็วมากขนาดนั้น แต่ถ้าเจอ Timber เมื่อกี้นี่ Speed Coil Speed Coil get down trouble hot potato โอ้ย ท็อป double trouble ไอ้ที่สูงนี่โดนเก็บหมดนะฮะ get down นึกถึงเพลง Need for Speed Underground หนึ่งเลย อันนั้นมัน Get Low <laughs> เหลือรอดอยู่สี่คน ดีนะ ยังไม่ตาย เอาไปสว่างสว่างเถอะ จริงๆ ไปแล้วมืด ถึงด่านมันอาจจะไม่สวยนะ แต่เจอด่านมืดๆแบบนี้นี่มีมีหลอน คนเล่นนะสนุกคนดูมันจะดูมืดตื้อๆเลยนะมั้งครับเนี่ย ไปสั่นสว่างสว่างบ้าง เบรกห้า หมื่นหกหมื่นหกหมื่นหกทำอะไรได้ เหมือนเดิม ของที่นี่เป็นเลนส์นะ ไม่ได้ไม่ได้ซื้อถาวรนะ ไม่ได้ซื้อขาดนะ คาตานะที่ทำให้ดูปีกผมดูมีประโยชน์เลยมันบินแล้วมันเท่ดิ โอ้ วอลคาโน ลี้ภัยอีกแล้ว ขอไฟขึ้นไหนล่ะโอ้โอ้โอ้ ไปละจ้า <laughs> โอ้โห อันนั้นเติมอะไรมา คนเติมคนเติมหรือคนแฮกเนี่ยมันวิ่งไวอะไรขนาดนั้น โมเดิร์นแบทแมน ผมว่านูบคนนูบตัวนี้นี่ไม่น่าจะปกติ เห็นว่าเขาคือเพื่อนนะ <laughs> อ้าวใช่เหรอ เอาซะผมหลอนเลย ใครมาหา ใครมาหา อีพิกคาตานะ อือหือ Do not touch the คาตานะ มันต้อง ได้ยินเสียงไหมฮะ หวังว่ามันคงจะไม่ลงหลังคาบ้านผมนะ ยังไงฮะ ตัวอย่างดาบ นี่มัน ท่าไม่ตายของ จากอนิเมะเรื่องบลิชเทพมรณะนี่ เอ๊ะเหมือนเคยเห็นท่านี้ อะ อะไรนะโจมตีปราณหรือเปล่า <laughs> ที่มาเป็นภาพสีคาตานะฮะสีฟูฟูอ่ะ Push the button Raise the center โอ้โห กดปุ่มปุ๊บในแอด ตั้มคนที่อยู่ข้างนอกรอดหมดเลย เขาเขียนว่า raise the button ไม่ได้ push the button ผมกำลังวิ่งนะนะผมไม่ได้วิ่งไปหาปุ่มนะ ตั้มต้องไปที รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่นะ อะไรนะ อะไรมา Pacman Hyper Disaster เฮ้ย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  ปาไม่ได้ด้วยนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น disaster ให้เราหนี อย่าเลี้ยวมันนะ โอ้ <laughs> ไม่น่าเลย ตัดสินใจคิดจะวิ่งหนีแหละโอ้ยผู้โชคร้าย Boss time ได้เวลาบูแล้วไปซื้อ อาร์ พี จี แป๊บ เอา อาร์ พี จี มา โอ้ จะทันมันไหมเนี่ย โอ้ย ยิง ยิง ยิงสิเนี่ยข้อเสียบาซูก้า ยิง โหมันจะยัดได้ โอ้ ฉันปาดาวกระจายรู้สึกว่าฉันจะดูดีกว่า บอสเลือดเยอะ เหมือนกันนะฮะ โอ้ โอ้ ดีนะบอสมัน บอสมันไม่เข้ามาหา ไปแล้วไปแล้ว ซึนามิ อือหือที่สูงอย่างไวเลยครับ ว่องครับว่อง จริงมีบ้านเตี้ยก็มีนะ มันคิดไม่ถึง <laughs> บ้านเตี้ยก็มีนะ ทำไมฉันถึงคิดไม่ถึงเนาะ Don't get eaten. No. จะกลายเป็นน่องไก่ protogen เขาส่งคนอ้วนมาไล่กินนะ หมดน่องฉันว่า โอ้ protogen ฉัน <laughs> เกือบไปแล้ว ติดเต็มครับ ช่วยคืนรูปร่างให้ผมด้วย ทุกคนกลายเป็นน่องไก่กันหมดเลย Changing map Peace เป็นยังไงกันบ้างครับผม กับ Survive The Natural Disaster ทู หากชื่นชอบฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้ผม bew protogen ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ